สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลินิก YouTube EP ที่ 12 นะครับ ก็มันจะมีหลาย ๆ เคสเข้ามานะฮะเคสเนี้ยคือพินเนี่ยไม่ได้รับพินนะครับ และพินไม่มา แล้วก็ไม่ได้ตามนะครับ ถูกปิดสร้างรายได้ประมาณ 6 เดือนด้วยกัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะขอพินใหม่ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าหน้าตาคลิปเคสนี้นะ เป็นอย่างไร แต่ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story หรือว่าจะให้ เลี้ยงกาแฟ NJ ก็สามารถที่จะกดปุ่ม Super Thanks กันได้นะครับผม สำหรับคลิปเคสนี้นะ เราเข้าไปดูในการสร้างรายได้นะครับ หลังบ้าน Studio YouTube Creator Studio นะครับ ขั้นตอนที่2เนี่ยผิดพลาด คือช่องนี้เคยเปิดสร้างรายได้มาแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าขั้นตอนที่3เนี่ยเสร็จสมบูรณ์ ก็คือเคยได้รับรายได้มาก่อนนะ แต่วันดีคืนดีข้อ2เนี่ยเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา ซึ่งข้อผิดพลาดเนี้ยเขาบอกว่าคุณต้องยืนยันที่อยู่นะครับ หรือพินเพื่อสร้างรายได้ในช่อง YouTube นะฮะอันเนี้ยโดยปกติผมจะไม่ค่อยเจอแบบนี้เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอปัญหา AdSense ซ้ำ ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาไม่ได้รับพินนะครับ พอเราเข้าไปดูใน AdSense หน้านี้คือหน้าAdSense นะครับ เข้าไปดูในการจัดส่งพิน ปรากฏว่าพินส่งมานะครับ วันที่ 6 ตุลาคม 2022 นะครับ วันนี้วันที่ถ่ายคลิปเนี่ย น่าจะช่วงประมาณเดือนมิถุนา 2023 ผ่านมาแล้วนะครับ เกือบ 1 ปีด้วยกันนะทุกคน ทีนี้โดยปกติตามหลักการแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติมันเกิน 3 สัปดาห์นะครับ 3 สัปดาห์เราจะสามารถกดส่งพินอีกครั้งได้ ซึ่งผมก็กดแล้วครับ ปรากฏว่าคุณได้ขอพินไปแล้ว คุณสามารถขอพินใหม่ได้ทุก 3 สัปดาห์ ปรากฏว่าเขาไม่ยอมให้ส่งพินอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็กดรับทราบไปปกติ ทีนี้เคสอย่างเงี้ยทำยังไงนะครับ เคสอย่างเงี้ยเราก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของ YouTube นะครับ ก็บอกว่าเอ้ยพี่ครับส่งพินใหม่ไม่ได้ครับนู่นนี่นั่นนะฮะเขาก็จะตรวจสอบให้ แล้วเขาก็จะส่งอีเมลมาให้เรา 1 ฉบับนะครับ เพื่อให้เรายืนยันตัวตนนะ ซึ่งอีเมลฉบับนี้ก็จะหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เขาก็จะบอกว่าขอบคุณติดต่อเราเข้ามานะครับผมเราเข้าใจถึงความกังวลเกี่ยวกับพิน ถามอะไรก็เข้าใจความกังวลตลอดนะฮะเราอย่างไรเรายินดีให้ความช่วยเหลือครับ จากการตรวจสอบหากยังไม่รับพินโปรดกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มนี้ ตรงนี้แหละที่เราต้องการ เพราะว่า พินเนี่ยไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขอใหม่ได้ แล้วก็ไม่มีอีเมลของแบบฟอร์มนี้เข้ามาให้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถกดยืนยันพินที่ยืนยันอะไรที่อยู่ได้นะครับ ทีนี้ข้อสังเกตอีกนิดนึงนะ ทุกคนฟังให้ดีนะครับ การยืนยันที่อยู่เนี่ยพยายามนะครับ ไปปรับใน AdSense ให้ตรงกับบัตรประชาชนก่อน โน้ตเอาไว้เลยนะ ทุกคนโน้ตเอาไว้เลยนะ ผมโน้ตให้ NOTE สำคัญมาก ฟังให้ดีนะ ฟังให้ดี เพราะว่าบางคนเนี่ยที่อยู่ใน AdSense น่ะเป็นที่อยู่รับเอกสารถูกปะ เราสมมุติเราไม่ได้อยู่บ้านตามบัตรประชาชนอ่ะเราก็ใส่ที่อยู่เพื่อจะรับเอกสารที่หนึ่งปรากฏว่าพอถึงขั้นนี้แล้วพอคุณจะยืนยันอ่ะมันไม่ตรงกับบัตรประชาชนมันจะยืนยันที่อยู่ไม่ได้ดังนั้นไปแก้ใน AdSense ให้ตรงกับบัตรประชาชนก่อนนะครับเขาบอกเลยโปรดตรวจสอบว่าชื่อและที่อยู่ของคุณตรงกับชื่อและที่อยู่ใน ที่อยู่จัดส่งของผู้รับเงินตามที่ปรากฏในบัญชีประโยคนี้สำคัญมากอย่างที่ผมบอกไปแก้ที่อยู่ให้ตรงกับบัตรประชาชนหรือเอกสารอื่นๆที่คุณยื่นก่อนนะครับแล้วเขาก็บอกว่าทีมผู้เชี่ยวชาญของเราตรวจสอบและส่งอัปเดตสถานการณ์พินภายใน 24-48 ชั่วโมงนะครับเราก็สามารถที่จะคลิกที่แบบฟอร์มที่เขาส่งมาได้เลยครับ หน้าตาแบบฟอร์มแบบนี้เลยโดยปกติแบบฟอร์มนี้นะฮะมันต้องขึ้นที่หลังบ้าน AdSense ถ้าสมมติขอ3ครั้งแล้วพินไม่มาเขาสามารถใช้แบบเนี้ยในการยืนยันที่อยู่ได้นะครับเราก็ใส่ชื่อนามสกุลของเราเข้าไปอีเมลติดต่อก็อีเมลของช่องนะครับอีเมลช่องได้เลยนะครับโทษทีให้อีเมลช่องอีเมล AdSense บางคนใช้ AdSense คนละอีเมลกับอีเมลช่องฉะนั้นเราใส่อีเมล AdSense ลงไปได้เลยนะครับรหัสเผยแพร่ผู้โฆษณาหรือว่า PUB เอาตรงไหนเอาตรงนี้ครับในหน้า AdSense เนี่ยคุณคลิกที่การชำระเงินข้อมูลการชำระเงินมันจะมีคำว่าการตั้งค่าใช่ไหมมันจะมีเลข AdSense PUB ตรงนี้เป็นเลขยาวๆหน่อยนะครับก็เอามากรอกได้เลยว่าเป็นเลขอะไร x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  อะไรก็ว่ากันไปนะจากนั้นก็เลือกเอกสารนะครับตรงนี้สำคัญมากนะก็คือใส่บัตรประจำตัวประชาชนลงไป ถ้าสมมุติบัตรประจำตัวประชาชนไม่ใช่ที่อยู่เดียวกับที่อยู่ใน AdSense เราสามารถไปแก้ใน AdSense ให้ตรงก่อนยื่นได้หรือคุณจะใช้เอกสารอื่นๆที่มีที่อยู่ระบุที่มันตรงกับ AdSense ก็ได้เลือกเอาเองตามสบายนะครับจากนั้นก็กดส่งได้เลยครับผมกดส่งได้เลยนะครับกดส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผ่านมาอีกไม่ถึงชั่วโมงนะตอนแรกเขาบอก24ชั่วโมงใช่ไหมเขาก็ส่งเมลมาหาเราครับบอกว่าขอบคุณสำหรับการส่งหลักฐานข้อมูลระบุตัวตนของคุณเรายินดีแจ้งให้ทราบว่านะครับหลักฐานนี้ได้รับข้อกำหนดยืนยันที่อยู่ AdSense เสร็จสมบูรณ์ว้าวเสร็จสมบูรณ์แล้วโปรดวางใจได้ว่าพินของคุณรับการยืนยันแล้ว พินได้รับการยืนยันแล้วนะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมแต่เขาบอกว่าการแจ้งเตือนจะหายไปภายใน 24-48 ชั่วโมงคือพินเนี่ยมันจบละเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเรื่องของการเปิดสร้างรายได้ก็รออีกสักพักหนึ่งนะครับทุกคน กลับมาดูที่หน้าการสร้างรายได้ไม่ใช่หน้าการสร้างรายได้ใน AdSense นะครับตรวจสอบเพื่อยืนยันสังเกตไหมการยืนยันที่อยู่เสร็จสมบูรณ์นะครับคือบางคนจะหน้าตาไม่เป็นแบบนี้นะบางคนจะมียืนยันตัวตนด้วยนะครับยืน นอนหนู ยันตัว ตนก็จะเป็นแบบให้ใส่บัตรประชาชนมีอีกช่องนึงโผล่ขึ้นมา แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ คือแล้วแต่ช่วงเวลานะครับ มันจะมีช่วงปลายปี 2022 อ่ะ ที่ต้องยื่นบัตรประชาชนไปก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็มายื่นพินอีกครั้งหนึ่งแต่บางคนไม่ต้องก็ได้นะครับ ก็ยื่นพินอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ก็มี หรือบางคนก็แต่มันต้องยืนยันที่อยู่ เพราะว่าคุณอยู่ประเทศไหนก็ต้องยืนยันที่ประเทศนั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะเข้ากลุ่มเรานะครับ เราก็จะมีกลุ่ม Line OpenChat นะครับ สังคม YouTube by NJ ก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้นะครับ ใส่ชื่อช่องเข้ามา ผมจะได้อนุมัติเข้าช่องได้ รวมไปถึงเรามี Facebook Group ด้วยนะฮะ ก็เป็นสังคมหรือชุมชนสักอย่างเนี่ยNJ by NJ Story มีคลิปใหม่อะไรอยากแชร์ให้เพื่อนเห็นก็ไปเต็มที่เปิดพื้นที่สาธารณะเอาไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครติดปัญหาต้องการความช่วยเหลือนะครับ ทักทายเข้ามาถามกันได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะ ที่เพจ Facebook NJ Story ถามฟรีตอบฟรี แต่ให้ผมแก้ให้นะครับ ก็เลี้ยงกาแฟเลี้ยงน้ำชากันหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เวลานะทุกคน เพราะเราแต่ละวันนี้คนถามกันเข้ามาเยอะมากนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเลี้ยงกาแฟเราได้นะ โดยกดปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ ก็จะเป็นพระคุณยิ่งๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย